สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเฒ่าเงาะผู้หากินหมานนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ ประจำเช้าวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 พี่น้อง ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธนะครับ มีทั้งงัวทั้งควายครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่องเฒ่าเงาะผู้หากินหมาน แล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานพี่น้อง รถนายห้างก็เข้าเต็มพื้นที่เหมือนเดิมครับ บรรยากาศก็คึกคักครับ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ช่วงนี้ก็ธรรมดาครับพี่น้อง เป็นหน้าฝน กับการเดินทางไปมาก็ลำบากจักหน่อยครับพี่น้อง สถานการณ์ราคางัวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ เอาเป็นว่ายังถืกครับพี่น้อง เอาเป็นว่ายังถืก ก็รอเบิ่งสถานการณ์การส่งออกของข้ามแดนพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็เห็น โอ้ โอ้ หลบ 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 โอ้ มาเข้ามา <laughs> รถด่วน ครับผม ครับผม มื้อนี้นะครับ ด่านลาวเปิดมื้อนี้นะครับพี่น้อง ด่านลาวเปิดมื้อนี้ก็เป็นสัญญาณดีที่ว่าจะสามารถที่จะนำงัวควายออกไปข้ามไปเวียดนามได้เด้อพี่น้อง ก็เป็นโอกาสดีพี่น้อง ช่วงนี้ พี่น้องที่จะได้ระบายงัวควายที่ซื้อไว้ค้างสต็อกหลายคนพี่น้องก็เลยได้เทขายกันช่วงนี้ เพราะว่าเก็บไว้หลายครับ ช่วงหั้นมันขนย้ายบ่ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ข่าวดีแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับ 4 มิถุนายน ลาวเปิดด่านนะพี่น้อง ลาวเปิดด่านก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับ ขายแล้วพี่น้อง สายเนื้อ สายเนื้อก็เป็นพระเอกคือเก่าแล้วพี่น้อง สายเนื้องัวอ้วนเป็นพระเอกครับ ผู้ใดมีเงินก็ซื้องัวโครงงัวหยังไปขุนไว้ให้มันอ้วนแล้วก็มาขายจั่งซี้มีกำไรครับ เพราะว่างัวอ้วนมันก็ขายง่ายครับพี่น้อง ไปแล้ว งัวอ้วนไปแล้วครับ พี่น้อง เมื่อกี้หลบรถเทิงหลบงัวพี่น้อง เอาฝนก็รินมาพี่น้อง ที่แรกผมคิดในใจมื้อนี้คือตลาดคือเป็นบางๆ คือบ่เต็มพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ตลาดชนกันสองตลาด คือตลาดหนองกุง อำเภอนาเชือกครับ ตลาดใหญ่เบอร์ต้นๆ ของประเทศไทยครับ สองตลาดนี้ครับ ชนกันสองตลาดเลย อำเภอนาเชือกกับอำเภอเมือง แต่ขนาดนั้นงัวก็ยังเต็มครับพี่น้องเบิ่ง ส่วนหนึ่งอยู่ที่ตลาดหนองกุงครับ ตัวแบบนี้จักบาทครับ ตัวละ 29,000 ขายไป บ่ได้ขาย สิไปหนองกุงต่อติ เอากลับบ้าน 29,000 เอาเป็นแม่งัวนมเนาะ โอ้ 29,000 พี่น้อง เอา เป็นงัวนม แหม ฝนรินแล้วครับพี่น้อง ถ่ายจบบ่นอนนี่ ตัวนี้เอา 7,500 ตัวนี้ติพ่อ อ่ะ เดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวขอหลบก่อนพี่น้อง แหม ฝนมาแล้วครับ <laughs> ฝนมาแล้วเด้อบัดนี้ สถานการณ์ราคางัวก็ถืกครับพี่น้อง แต่ว่าผมสังเกตว่ามื้อนี้เวียดนามเข้าหลายแล้วก็โตผู้หล่อๆ โตแม่ แม่งามๆ พี่น้อง บ่แม่นแม่งัวเด้ เป็นสาวครับ เป็นงัวสาวน้อยจังซี่ครับ อายุประมาณ 10 เดือนจังซี่ ถูกเก็บไปหมดเลยครับพี่น้อง เห็นไล่ต้อนกันขึ้นรถเวียดนามเบิดแล้วครับพี่น้อง ตัวผู้หล่อ พันธุกรรมดีๆ ต่อไปผมมองเลยว่าอนาคตเนี่ย งัวงามแทบจะบ่มีในตลาดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าผมย่างสำรวจรอบสองรอบพี่น้อง งัวงามบ่มีเลย หายไปจากระบบแล้วครับ นี่คือรถที่นายห้างมาเอานะครับพี่น้อง นี่ก็คือซื้อขายจริงให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมีการซื้อขายจริง แม่ลูกชาโลเล่ขายจักบาทครับพ่อ 18,000 อ่ะ
แม่ลูกใหญ่
แม่ลูก แม่ลูก 18,000 เด้ แม่ลูกชาโลเล่ อ่ะ ลูกผู้ 18,000 บาท ขายเรียบร้อยครับพี่น้อง อ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งราคาขายจริง ไปส่งไสนี่ เพชรบ่ เพชรบุรี อ่ะ ไปส่งนายห้างเพชรบุรี อ่ะ คือเพชรบุรีอ่ะ เพิ่นสิเก็บตัวดีๆ เบิดครับพี่น้อง นายห้างเพชร หาตัวผู้หล่อยามมื้อคืนนี่ ไล่เก็บยามมื้อคืนเลย โอ้ แม่ลูกคมนี่ก็งามเลยครับพี่น้อง แม่ลูกคมนี่งาม โอ้ แต่ว่ามันสิดื้อๆ หน่อย บ่รู้ว่าเจ้าของมันอยู่ไส อ่ะ ย่างเลาะมาเรื่อย ขายเบิดไปพ่อ ขายเบิดไป จังซี่ติ แต่ <laughs> หมานบ่มื้อนี้ ยัง เอาแต่มา <laughs> เอาโชคๆ หมานๆ กันทุกคนครับพี่น้อง เป็นกำลังใจทุกคนครับผม ส่วนสถานการณ์แอนแทรกซ์ก็ต้องบอกว่าที่ว่าข่าวล่าสุดก็คือจังหวัดสระแก้วมีพบผู้ติดเชื้อก็ แต่ว่าจากทีมสอบสวนเพิ่นลงพื้นที่ตรวจงัวควาย ไม่พบวัวควายที่ติดเชื้อพี่น้อง ก็บ่รู้เพิ่นได้มาแต่ไสนี่นะ มันเป็นข้อที่น่าสงสัยครับว่าเชื้อมันมาแต่ไส แต่ว่าก็ควบคุมสถานการณ์อยู่ครับ สระแก้วก็คือปิดจังหวัดครับผม ปิดบ่ให้มีการเคลื่อนย้ายครับ แจ้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้พี่น้อง แม่สาวบาทพ่อ
2,000 นะ
2,000 12,000 ติ
แม่น
กกหางก็ใหญ่แท้พ่อ แม่สาว 12,000 พี่น้อง ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวใหญ่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลย อ่ะ นายห้างกำลังสิมาต่อครับ 12,000 ฮ้องไว้อีกต่างหาก ต่อได้พร้อม โอ้ ตัวหนาตัวใหญ่ บ่ฮ้องหลายเนาะพ่อเนาะ ตัวงามนี่เนาะพ่อเนาะ 12,000 ขายแล้วติพ่อ
ยัง ยัง ยัง
ติ เอามีเบอร์โทรบ่ อ่ะ บ่มีเบอร์โทรพี่น้อง 12,000 ไปละ อ่ะ จูงขายเอาพี่น้อง อยู่กับที่บางเทื่อก็ชาวบ้านเขาบ่ถึง <laughs> ต้องย่างจูงหาลูกค้าครับ ชั่วโมงนี้ เพราะว่าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ชาวบ้านก็บ่ค่อยเข้า นี่ก็มีเข้าบ้างประปรายครับพี่น้อง มันมีสองตลาด มันมีตัวเลือกครับ อ่ะ เดี๋ยวผมย่างมาโซนนี้ก่อน โอ้ ชาโลเล่น้อย มื้อนี้ผมก็ได้สามสี่โตครับผม สามสี่โต สวัสดีครับหนุ่ม สวัสดีครับน้องแตง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่ะ
เวียดนามไปใส่มันครับ ถามมึงเนี่ย เวียดนามตายแล้ว
เขามาอยู่ เขามาอยู่
มา มา บอกอยู่ บอกอยู่
เอาพี่น้อง มื้อนี้มาเป็นงัวงาม มื้อนี้งัวงาม อ่ะ ของฮ้อยปี้ สุวรรณภูมิ ฝนมันตกเนาะ ครับ ไทบ้านก็บ่ค่อยอยากเข้าปานใด ฮ้อยปี้เด็กโต
ผมได้มาสองตัวนี่ล่ะ
โอ้ งัวสาวกับงัว
มาแล้วล่ะ
งัวท้องเนาะ
แม่น
ตัวนี้ 59,000 จำได้ ตัวนี้ 59,000 ตัวนี้ 39,000 ครับพี่น้อง งัวแม่บอกแม่พันธุ์ 39,000 แต่ว่าตัวนี้ท้อง 59,000 เอา
7 เดือน
ท้อง 7 เดือน ท้องแรกพร้อมเนาะ เป็นเอื้อยกับน้องกันนี่เนาะ สองตัวนี้เนาะ
ซ้ำเอื้อยกับน้องกันเลยครับ
ซ้ำเอื้อยกับน้อง มาจากคอกเดียวกัน 59,000 39,000 ของฮ้อยปี้ สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ฝากเบอร์โทร
061
061
661
661
2875 ครับ
2875 ฮ้อยปี้ สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดครับผม โชคๆ หมานครับผม มื้อนี้งัวงามบ่เข้าเนาะ
บ่มีเลยครับ
โอ้ เอามาเบิ่งของฮ้อยดิว ฮ้อยดิวตัวใดมา
ขายแล้วครับไอ้
ขายแล้ว โอ้ คือหมานแท้ ขายแล้วพะนะพี่น้อง ขายแล้ว หนาข้างเนาะ ขายไปจักบาทเลยนี่
35,000 ครับ
35,000 พี่น้องเบิ่งความหนาความลึกเลย
แม่กระท้องพร้อม
แม่กระท้องพร้อม 35,000 ย่างหนานี่ มีแต่ว่าสี แต่ว่าเรื่องเนื้อนี่มันเกินอยู่แล้วพี่น้อง เป็นงัวดูกหมู เนี่ยพี่น้องต้องซื้องัวแบบนี้ครับ มันจ่อยบ่เป็น หนาปึกเลย ลูกแม่ 35,000 แม่ท้อง หมูขายแล้ว ขายให้เวียดบ่นี่ ขายเพชรบุรี
ขายเพชรบุรีครับ
ขายเพชรบุรี เนี่ยพี่น้อง ผมได้ว่าเพชรบุรีเนี่ยมาเก็บตัวสวยๆ เบิด บางส่วนมันลงไปภาคใต้เนาะ ส่งมาเลเซียครับพี่น้อง เพิ่นจะส่งมาเลเซีย พี่น้องเบิ่งตัวเนี่ย 35,000 แม่ลูกแม่ท้อง ขายกันเรียบร้อย ไปพัดได้ตัวไหนมา สวัสดีครับ
แม่ลูกครับผม
เอาแม่ลูกลูกแม่
แม่นครับ
เอาแม่สูงเกือบ 150 จักบาทนี่ จักบาทนี่
33,500
33,500 พี่น้อง ตัวละหมื่นกว่าบาท 33,500 ต่อได้
ต่อได้คือครับ
ได้มาคมเดียว
คมเดียวครับ
เอาฝากเบอร์โทร
092 ครับ
092
434
434
5192 ครับ
5192
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ พ่อสวัสดีครับผม สบายดีบ่พ่อ
สบายดีครับ
สบายดี ได้งัวงามไปเลี้ยงถืกๆ
ช่วงนี้งัวลงครับ
งัวลงก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ยังมาพ่อใหญ่หนอมนัดมาเบิ่งงัวงาม โอ้ เล่าแล้วมันสิงามคือ
เรามาไป เรามาไป พ่อหนอม
พุ่นครับ ยืนอยู่พุ่น
อ๋อ กำลังมาเนาะ
ครับ
นี่ผม น้องพ่อเพิ่นเคยถืก
พ่อลูกชาย
ซื้องัวงาม ตอนมันถูกไปเก็บไปพี่น้อง เอาไปให้มันขยายพันธุ์ครับ ดีก็ซื้อป๊าดพี่น้องเบิ่งตัวนั้น เอานั่นนี่
แม่น ตัวบักใหญ่
ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ของพ่อประจวบพี่น้อง ของพ่อประจวบ อ่ะ คนกำลังหุ่มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เนี่ย คนกำลังหุ่มครับพี่น้อง พ่อจวบสวัสดีครับ เนี่ย ปาดใหญ่ๆพี่น้องสูง ลูกของไอ้คิงโพดำอ่ะ ไอ้นี่คิงโพดำนะพี่น้อง โอ้งามงามพี่น้องขาใหญ่แห้ง มาตาเมืองพ้นนะครับตัวนี้ ทายาทคิงโพดำ โอ้ยืนงามยืนงาม จะบาทพ่อเปิดไว้
อันนี้เปิด75ครับเปิดแพงขึ้น
75,000พี่น้องเมือง75,000พี่น้องป้ามาขายใหญ่ครับเด็พี่น้องเมือง สูงอ่ะหูงาม ไปเล่นสายหูครับพี่น้องมื้อนี้มีสายหูให้ครับ พ่อประจวบเมืองพ้น รอ สูงเท่าไหร่พ่อตัวนี้170บวกๆเลยเนาะพี่น้องเมือง มากตะขามันนี่แหละครับพี่น้องเมืองใหญ่แต่ ผมว่า
ขาบวมบางมันบวมให้ขาไม่ใหญ่
โอ้ขาใหญ่เนาะ
ผสมไปแล้วครับ
อันนี้ก็แม่นที่ว่า อ่ะพี่น้องผมเบิ่งทาง 75,000พี่น้องเบิ่ง75,000โอ้ เอามาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับผู้ใดที่อยากได้พอพันธุ์สายหูลูกทายาทของคิงโพธิ์ดำนะพ่อเนาะทายาทคิงโพธิ์ดำแม่เพิ่นเป็นนี่ยังก็
ไอ้สายมิตรภาพ
สายมิตรภาพเนาะ
มิตรภาพ
ราคาเปิดไว้อยู่75,000พี่น้อง
ย้ายเจ้าเพชรครับ
75,000ใหญ่แง่งใหญ่แห้งพี่น้องมึง โดนๆสิเห็นแบบนี้ในตลาดได้พี่น้องโดนๆจะเห็นแบบนี้ในตลาดเลย ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
081
081
471
471
8040
8040อ่ะพ่อประจวบเมืองพ้น จังหวัดขอนแก่น
ตัวนี้แหละ
อ๋อตัวใดพ่อตัวเนี้ย
ตัวนี้วนครับ
อีโบดนี่ไงพ่อน่ะ อีโบดตัวใดพ่ออีโบด
อีโบทองไป37,000ครับ
อีโบดทอง37,000อ่ะพี่น้อง ตัวนี้37,000นะครับพี่น้องตัวนี้37,000ผสมพันธุ์สามรอบ
ตัวนี้แหละครับ
ผสมตัวนี้เลยเนาะอ่ะผสมตัวนี้แหละพี่น้อง อ่ะตัวนี้นะครับ37,000เป็นราคาร้อง ตัวแดงของพ่อปะ บ่แม่นเนาะ โอ้มันใหญ่เจอใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่แห้ง อ่ะถือว่าที่เด็ดเลยครับของตลาดมื้อนี้ พี่น้อง แขนดีพี่น้องชาโลเล่ ฝนก็ลิ่นมาเรื่อยๆครับพี่น้องถ่ายจบบ่น้อนี่ อ่ะเดี๋ยวยามมาเรื่อยๆ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรองราคาเอาของหอยนุ่มหอยนุ่มน้องอุ้มกันทรวิชัยครับ
โอ้ย
เอาสายชาโลเล่ครับสายอ้วนสายขุนจะบาทครับตัวนี้
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับผม
ตัวนี้ว่า17,500
17,500 17,500เอาพอแหล่ต่อเอา17,500อ่ะต่อได้ตัวใดอีกมีบ่
เนี่ย สองตัวนี้ครับ
สองตัวนี้จะบาทนี่
ตัวละ12
ตัวละ12,000อ่ะตัวนั้นก็12,000เนาะตัวนี้ก็12,000พี่น้องเป็นตัวแม่พร้อม แม่สาวผมบ่
แม่สาวทั้งสอง
โอ้แม่สาวทั้งสอง 12,000 พี่น้องฝนกันลิ้นมาเรื่อยๆโอ้ยแล้วบ่น้องมานี่เอาฝากเบอร์โทรเบอร์โทร
นี่ตัวนึง
เอาตัวนี้จักบาทนี่
ตัวนี้ 20,000
20,000เป็นแม่สาวหรือแม่แยกลูก
แม่สาวคือกัน
อันนี้ก็แม่สาว 20,000อ่ะเป็นราคาห้อง ตัวได้อีก
บักเถิก
บักเถิกบักเถิกจักบาท
13,500
บักเถิก 13,500 ครับพี่น้อง
สวยแม่รถบ่ติดมื้อเช้า
13,500 ตัวนี้เห็นบ่
ตัวนี้ 13,500
ตัวนี้ก็ 13,500 อ่ะเป็นแม่สาวเพื่อน
แม่สาว
โอ้มีแต่แม่สาวตัวนี้แม่กับหนุ่มตัวนี้ล่ะ
อันนี้ 12,500
ตัวนี้ 12,500 อ่ะพี่น้องตัวนี้ 12,500 ตัวนั้น 13,500 อ่ะชุดหนุ่มสาวไงชุดหนุ่มสาวเนาะ
ครับผม
เอาราคาเกษตรกรฝากเบอร์โทร
084
084
512
512
8202
8202อ่ะห้อยหนุ่ม
มาใหม่
น้องอุ้มกันทรวิชัยมหาสารคามจากโชมานครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับฝนก็ตกเป็นระยะระยะพี่น้อง มุมได้สองสามโตครับผมนะพี่น้องตอนนี้คือฝนลงเม็ดหนักครับพี่น้องลงเม็ดหนัก เขาห่มกันนะครับพี่น้องนี่บรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้องสิท่าเด็กในห่มนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปเบิ่งง่วงงามตัวนี้ก่อนง่วงงามพอหนอมพ่อหนอมสวัสดีครับสวัสดีครับของพ่อตัวใดครับ ตัวนี้บ่
นี่นะน้ำหมูกรอบ
อ๋อท้องบ่ท้องจักเดือนแล้วบ่
ของที่เดียวนะครับ
ท้อง4 เดือนเอาเป็นแม่หัวโลนท้อง4 เดือนอ่ะหัวงามพี่น้องเอาสายพัฒนาจะบาทพอห้องไป
39ครับ
39,000 <laughs> ลักสามพี่น้องงัวทองหัวโลน
ราคาแสนเนี่ย
ตะกี้มันง่วงเงินแสนนี่บ่เอา39,000ออกลูกมากก็สิตึกตัวละหมื่นกว่าบาทเด้พี่น้องนี่พ่อเราที่เก็บแตะง่วงงามราคาถือไปพี่น้องนี่ก้นมองการไกลอนาคตนี่เป็นทั้งสี่ครับพี่น้องนี่แม่ลูกแม่ท้องสาวท้องแรกว่า39,000ก็น่าสิ30,000กว่าพี่น้องมึงตะกี้มันแสนกว่าเพิ่นสิซื้อเลี้ยงล่อเวลาล่อราคาพี่น้องง่วงงามมันจะบ่ขานเกี่ยวหญ้าเนาะง่วงงามมันจังดีอ่ะหญ้าหวานโอ้ยปลูกหญ้าไว้เวียดนามนี่มาต่อตัวไหนวะนี่เวียดนามสิมาให้ตัวนี้นะพี่น้องเอาเวียดนามกับเอาง่วงงามเหมือนกันพี่น้องนี่แข่งกันซื้อกับคนไทยแหละพี่น้องเวียดนามเอาตัวในไงพันธุกรรมดีอ่ะตอนย่ำขึ้นเนี่ยเพิ่นไล่เก็บพวกตัวผู้รอนะครับพี่น้องตัวผู้รอเพิ่นไล่เก็บเนี่ยเวียดนามอ่ะนี่พ่อนี่เราก็สิเก็บแต่ง่วงงามราคาถูกไว้พี่น้องเพราะว่าผมสังเกตว่าตอนนี้ง่วงงามมันเริ่มขาดตลาดแล้วพี่น้องง่วงงามเนี่ยตัวเนี้ยคือราคาเนื้อมันกับประมาณเกือบประมาณโอ้ผมตีราคาเนื้อว่าเป็นเลยพี่น้องแต่ว่ามันใหญ่กับขนาดจะ20,000กว่าพี่น้องแต่ว่านี่มันทองออกลูกมากอ่ะถือตัวละหมื่นกว่าบาทนี่หัวทองสาวทองแรก39,000ตัวนี้บาทพ่อ
37
ตัวนี้เท่าไหร่วะ
37
37บ่เรื่องทองเนาะ ตัวนี้บ่เรื่องทอง37,000ครับพี่น้องอ่ะ งวดทองบ่ทองราคาใกล้เคียงเลยติบ่ <laughs> ตีราคาเนื้อเลย
ค่าเนี่ยเลย
ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
064
064
651
651
3368
3368ครับพอหนอม ตัวนี้ก็ทองบ่
แม่นี่ก็ท้องท้องเลยครับ
ตัวนี้ทองคือกันเจ้าบาทตัวนี้39,000คือกันอ่ะพี่น้องนี่39,000เป็นงวดทอง แต่ว่ากันบอกเวียดนามมาทองมันบ่เอาเด้พี่น้อง แม่นพี่น้องนี่39,000แต่ว่ากันบอกว่าทองนี่เวียดนามเขาสิบ่ซื้อพี่น้องต้องบอกว่าเป็นงวดเนื้อครับ เพราะว่าการไปเชือดแล้วมันเป็นทองมันก็สิบ่ได้เนื้อหยังครับพี่น้องนี่39,000เป็นงัวพอหนอมงัวงามสายพัฒนา โอ้ เอาไปหยาดแล้วพี่น้อง เขาโฮมเบิดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ฝนมาพา เนี่ยบรรยากาศสนามบ้านหันเนี่ยพี่น้อง ไปผ้าเจ้าบาทเนี่ย
15,000ครับอาจารย์
15,000ขายไป
ฮะ
ขายไป
บอครับผม
บ่ต้องขาย 15,000จูงไปใส่ล่ะจูงไปใส่อ่ะ
15,000ครับ จูงมาโซ่นี่แหละครับ
จูงมาโชว์กล้อง
ครับผม
โอ้15,000ตัวสีดีเนาะ
สีดีครับ
ว้าสีนะ
สีดีนี่ใสดี
สีดีเชื่องพร้อม อ่ะ10,000กับอีก500 บาทเอาพี่น้องไผทำหาสายดำนี่แหละครับพี่น้อง
น้ำลึงดีแข้งขาใหญ่ครับ
ดำลึกโบดดี หนังหนาดี15,500ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้อยู่ครับ
ได้มากโตป่ะนี่
มื้อนี้ได้มาหลายอยู่ครับแต่ว่าเป็นงัวเนื้อครับหมู่นั่น
โอ้มันเป็นงัวเนื้อเนาะ ได้มาหลายแต่ว่ามันเป็นงัวเนื้อ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ064ครับ
064
687
687
8733ครับ
8733
หอยผ้าบรบือครับผม
หอยผ้าบระบือคนเดิมของถูกครับ10,000กับอีก500 บาท พี่น้องใครมากงวดสาวหน่อยต่อได้ครับ ผมว่าน่าจะรอดได้อยู่ดอกต่อเอาพี่น้องต่อเอา อ่ะพี่น้องได้ฝนซาแล้วครับอ่ะมาถ่ายพี่น้องมาเบิ่งข้างนอก เห็นแม่สาวน้อยโอ้อ้วนตันเลยตัวนี้ ดากบานเลย สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
มาแตาไสเนี่ย
ชื่นชมครับ
ชื่นชมเชียงยืนแถวนี้เนาะสารคามเฮาพี่น้อง
ครับ
แม่สาวน้อยยักบาทพ่อ
เปิดไว้อยู่14,500
เปิดไว้ที่14,500 บาทพี่น้อง แผ่นหลังเป็นกระดานเลยสำหรับผู้ใดที่อยากได้งัวสาวน้อยหนังหนาๆไป มีตัวเดียวติพ่อ
แม่นครับ
ตัวเดียวเลย <laughs> ตะกี้สมัยห้อง20,000กว่ามันนี่
แม่นแม่น
สมัยมันแพงนี่20,000กว่านี่แย่งกันพี่น้องมึงอันนี้เหลือ14,000ต่อได้อีก ต่อได้อีก
ครับครับ
โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่ เบิ่งบากเบิ่งดากเบิ่งหยังโก้นโก้นหาง14,500เป็นราคาห้องสูงกับจีนาจะ120บวกๆครับผมฝากเบอร์โทรนะครับผม
093
093
548
548
8465
8465เนาะ
ครับผม
พ่อยังครับ
ห้อยนิดครับห้อยนิด
พ่อนิด ชื่นชมเนาะ
ชื่นชมครับผม
ชื่นชมสารคาม อ่ะ บรรยากาศฝนก็ยังลิ้นครับพี่น้องเดี๋ยวท้ายคลิปมันจบแล้วกันครับเดี๋ยวตากฝนไปหน่อยก็ได้ งัวควายก็ตากฝนแน่ครับพี่น้องงัวก็เริ่มบางแล้ว ขายแล้วบ่ครับผม ขายไปนี่ ขายไป เจ้าบาทเดี๋ยวโตเท่าไหร่นี่
เพิ่นคิด
ตัวละ 2,500
ตัวละ2,500
เป็นเช่าหาคู่เนี่ย
25สองตัว สองตัว25,000อ่ะ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกพ่อแม่สองตัว25,000พี่น้องต่อได้อีกอ่ะนี่คือราคาห้อง มาแตะไสกับพ่อมาแตะไส
นะครับ
บ้านมาแตะไส
บ้านมาถ้าบ้านวังกุง
วังกุง
วังกุงกุสุมเนี่ย
วังกุงวังทอง
แม่นวังกุง
อ๋อวังกุงวังทองเนาะ
ครับ
25,000อ่ะเป็นราคาห้องต่อได้
ครับต่อได้ครับ
เอาฝากได้บ้านตัวบ่นี่
มาสี่ตัว
สี่ตัวขายละสอง
ขายละสองยังสอง
เหลือสองเอาฝากเบอร์โทร
เบอร์โทรเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์ก่อนนะพี่น้อง
มันจำ
โอ้เก่งนี่น้องจับงวดทีละสามสี่ตัว
ครับครับ
นี่เต0636126025เนาะ
ครับผม
อ่ะพ่อยังครับผม
พ่อแก่น
พ่อแกนเนาะพ่อแกนครับผมวังทองวังกุง
วังทอง
กุระไอโกสุมพิสัยครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม
โชคโชคมันมานสวัสดีครับผม
ครับครับ
บรรยากาศถ่ายไปฝนกับลิ้นตกไปครับพี่น้องเอาให้พี่น้องได้เบิ้งอัปเดตราคาเบิ้งสายหูบัดนี้อ่ะสายลูกกระทบอ่ะติดสายกระทบกำลังให้ราคากันอยู่ครับเจ้าบาทเนาะครับตัวนี้ห้องไว้เจ้าบาท
3,000ครับ13
13
แม่นครับ
เอาสายหูยังมาถือแท้สายหูมันเนี่ยเป็นสิแหละพี่น้องมันจอยเนาะ
เออเบิ่งแหน่
เมืองน้อง13,500
เบิ่งแหน่เท่า
เป็นตาเลียใจนะหมอเนาะตะกี้ตัวละแสนนี่
บ่แม่นขายสำนีห้องตรงนี้
ห้องบ่
แม่นเท่า
บ่แม่นขายได้นี่
แม่นครับ
ราคาห้องพี่น้องเมืองว่าสายหูพี่น้องคือโตคักแต่สมัยมัน
ห้องก็บ่ซื้อแล้ว
สมัยมันแพงนี่เขา
ก็ได้อีกซ้ำนี่นี่
ต่อได้อีก13,500พี่น้องโอ้เนี่ยอย่าซื้อตามกระแสตัวมันแพงกับซื้อตัวเป็นแต่ซื้อเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้อง13,500ถือว่าคนที่อยากได้งัวสายหูเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่นะซื้อเก็บครับเพิ่นต่อให้ต่อพร้อมนะครับ ตัวนี้ยบาทครับผมอ่ะเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรเพิ่นฝากเบอร์โทรนะครับผม มีเบอร์โทรปะ099 4600 667เนาะห้อยยังครับห้อยชิ้นเนาะอ่ะพี่น้องเมือง13,500 บาท อันนี้คือราคาห้องพี่น้องเมืองสายหูครับราคาหัวสายหูเอ้ายังเลาะไปครับฝนก็ยังลิ่นอยู่ตลอดนะครับผมลิ่นอยู่ตลอดก็งัวกับบางแล้วครับพี่น้องซื้อขายกันเคลื่อนย้ายออกไปบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็ขนออกไปตลาดไอ้หนองกรุงเพราะว่ามันมีชนกันสองตลาดครับ โอ้เจ้าบ่าน้อจังสิ <laughs> เจียว6,000เป็นชาโลเล่ติแม่ลูกเจ้าบาทแล้วครับเนี่ยขายไป ขาย9,500แม่ลูกผูก9,500มานะพี่น้อง แม่ลูกผูก9,500อ่ะส่วนตัวนี้ตัวแม่ชาโลเล่6,000 บาท 6,000 บาท สาวน้อย สูงประมาณ110นะครับ6,500 6,000ที่ห้อง ต่อได้เนาะพี่น้อง6,000 บาทครับสำหรับผู้ใดอยากได้ซาโลเล่แม่สาวน้อย มีเบอร์โทรป่ะครับ เบอร์ใดเนาะ
0622
0622
465
465
897
897เนาะของห้อยใดครับผม
สัน
ห้อยสันเนาะอ่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากได้ไซส์ชาโลเล่อ่ะชาโลเล่น้อยครับผม อ่ะพี่น้องนี่แหละบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องงัวควายกำลังทยอยออก แต่ว่าบางส่วนก็อาจจะไปต่อที่ตลาดหนองกรุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเพราะว่าวันนี้ตลาดชนกันสองตลาดกันนี่แหละครับ อาจจะมาจากเชียงหวางมาบ้านหันบ้านหันไปหนองกรุงต่อครับหนองกรุงวันมื้อนี้คือกันครับอ่ะเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้อง อ่ะ ซอยกันพี่น้องเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ